เอาเรียบร้อยแล้ว stream แล้ววันนี้เราจะมา stream Minecraft กันเซิร์ฟอะไรเซิร์ฟอะไรครับ
เอาแล้วครับ
คอมเพล็กซ์ครับ
เซิร์ฟ mcgpx.net นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ช็อก
เอ้ยไม่ใช่เว้ย
เอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ เอาอะไรมิสเตอร์ดัก
บูก้า
เออ อย่าพึ่ง
อ้าว
เมืองไทยฝนตกไหม
เอายังไง
ฮะ
เล่นเลยไหมครับ
ที่บ้านฝนตกไหม
เฮ้ยพ่ออย่าพึ่ง
เล่นเลยไหม
ที่นี่หิมะตกนะ
ฮะ ที่สิงคโปร์หิมะตกเหรอ
เล่น
เออหิมะตกอย่างแรงเลย
เฮ้ยพ่ออย่าพึ่ง
ว้าว น่าไปด้วย ดึบ ดึบ โอเควันนี้เราว่าเรามาแค่โปรโมทหน้าล็อบบี้อย่างเดียวไหมเนี่ย
โอเค
จะเข้าไปเล่นเกมในมินิเกมปะ
เออใช่ป่ะเข้าไปดิ ตามพี่มาดิ
ปะปะปะโอ้ เจริญ
วันนี้ก็ไลฟ์สดเซิร์ฟ complack ว่าจะเล่นแบบ Murder แล้วก็แบบไหนนะอีกแบบหนึ่งอะเบสบอลหรือเปล่าใช่ไหมแล้วก็เบสบอล
Murder กับเบสบอลใช่
โอเค
มานี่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 เคนเคนเคนทุกคนมานี่ทุกคนมานี่
มาแล้วเสียงเพลงสุดสร้างสรรค์ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
พี่มันออกมันไม่ติดลิขสิทธิ์นะ มันเป็นเพลงใน YouTube มานี่มานี่
ไม่ติดพี่รู้แล้วไม่เป็นไร พี่ลองดูแล้ว โอเค
เอาลืม
เข้า Murder เลยไหม
วันนั้นผมก็
เข้า Murder เลยไหม เข้าเลยนะพี่เข้าแล้ว ตอนนี้นะคะอยู่ใน Murder แล้ว
โมเดิร์น
กับใครนะกับภูก้าแล้วก็อีกคนนึง
เห็น ป้าด้านล่างซ้ายอะ
เพื่อนภูก้าชื่ออะไรนะ
ที่เป็นนาฬิกา
พี่เข้ามาแล้ว
ชื่อเคน
กับเทนนั่นเอง
เคนเคนเห็นปะ
พี่ดู stream
พอแล้ว
เออเคนถูกเซิร์ฟเปล่า
ก่อน ใช้ได้ไหม
เนี่ยมาเนี่ย
โอเคสถานภาพเรียบร้อยใช้ได้เล่นได้ด้วย
อันนี้มาเร็วมาเร็วอันนี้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 
แจ่มแมว เรียบร้อยแล้ว stream
อันนี้อันนี้
เบอร์ด้วยหนึ่ง
ด้านซ้ายเอาแล้วพี่ไอมาเร็วซ้ายมือซ้ายมือพี่ไอ
แล้ววันนี้เราจะมา stream Minecraft กันเซิร์ฟอะไร เซิร์ฟอะไรเดี๋ยว
พี่ไอ
คอมเพล็กซ์ครับ
เซิร์ฟ MC
เร็วๆเคนเคน
อัน
gpx.net
เข้าไปเร็วเคนเข้า
ไหนอันไหน
นะครับ
เคนเข้า
อันไหนล่ะ
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับมิสเตอร์ช็อก
เคนซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเรียบร้อยเขาเล่นไปแล้ว
เอ้ยไม่ใช่เว้ย
อันไหนอันไหน
ไอ้ยะ
เอาไม่ใช่เหรอเอาไม่ใช่ เอาอะไรมิสเตอร์ดัก
เขาเล่นไปแล้วเอ้ย
อันไหนล่ะ
ข้างล่างข้างล่างอันนี้ข้างล่าง
บูก้า
เอ้
อย่าพึ่ง
ข้างล่างอันนี้ข้างล่างอันนี้ข้างล่างอันนี้
ยถอยไปถอยไปโอเคเข้าไปได้
เมืองไทยฝนตกไหม
เอายังไง
ทำไมเราเข้าไม่ได้
มาเร็วมาเร็ว
เล่นเลยไหมครับ
ที่บ้านฝนตกไหม
เข้ามาเร็วที่มันเขียนว่า9 เต็ม
เฮ้ยพ่ออย่าพึ่ง
ที่นี่หิมะตกนะ
20อะเร็วๆ 9 8 ไอ้แก
ดึก
เข้า
วันนั้น
ไอ้พี่
มาแล้ว
ผมก็
ไอ้เข้าเฮ้ย
เอ้าเดี๋ยวพี่เข้าผิดเซิร์ฟเข้าเลยนะพี่ออกยังไงแล้วเนี่ย
เอา
เอาใหม่เอาใหม่พี่เข้าผิดเซิร์ฟกับใครนะกับภูก้าแล้วก็
ไม่ทันแล้วผม เอ้ยอย่าเพิ่งเข้านะ
เห็นป้าด้าน
อีกคนนึง
แล้ว
ล่างซ้าย
เพื่อนภูก้าชื่ออะไรนะ
ไม่ทันแล้ว ไอ้เจน
เป็นนาฬิกา
เฮ้ย ไม่ได้
เซิร์ฟ MC
เร็วๆเคนเคน
ขวามือบนขวามือ
อันไหน
เข้าไป
บนบน
เข้าเคนเข้า
อันไหนล่ะ
ซึ่งวันนี้เราอยู่กับ
ซ้ายมือ
เอาไงเอาไง
มิสเตอร์ช็อก
ซ้ายมือซ้ายมือเรียบร้อยเขาเล่นไปแล้วขวามือบน
เอ้ยไม่ใช่เว้ย
เต็ม
ขวามือบน 20
แล้ว
หิมะตกนะ
อะเร็วๆ 9 8 ไม่ทันแล้วใครวะเนี่ยเอาเคน
ภูก้าชื่ออะไรอยู่ไหน ฮัลโหลอยู่ไหน
อยู่ขวามือบนน่ะ
ขวา
ขวา
ฟ้า
มือบนสุด
มือบน
สี่คน
นี่ไงนี่ไงเคน
เป็นนาฬิกา
เฮ้ย
เข้ามาแล้ว
โหเล่นด่านนี้ก็ไม่บอกจะได้เปลี่ยน skin เป็น skin ไม้
ชื่ออะไรอยู่ไหน
ตอนนั้นที่เรา cast กันพี่ไอ
เอาเคน
อยู่ไหน
อยู่ขวามือบนน่ะโคตร
ขวามือบน
ฟ้า
เนียนอะ
สี่คน เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
เป็นกระโดดตามมาได้เปล่า
เมื่อกี้เพิ่งตกไปเอง
เหลืออีก40วินะครับ จะเริ่มเกม ครั้งที่แล้วมันเกิดความ fail ตอน
30
cast เฮ้ย ระหว่างนี้เดี๋ยวพี่จะไปดูก่อนว่า
โคตรเฟลเลย
stream มันใช้ได้ไหม
เดี๋ยวมันยังไม่ขึ้นมาให้ผมดูเลยเนี่ย
เข้าโมโดเลยไหม กับใครนะ กับภูก้าแล้วก็มีภูเงียบ
เน็ตผมโคตรด้าน
เข้ามาแล้ว
เสียงแป๊บนึงได้ป่ะมีภูเงียบเสียงแป๊บ
ล่างซ้าย
เปิดแล้ว
นึงได้ไหม
ที่เป็นนาฬิกา
มีภูเงียบเสียงแป๊บนึงได้ป่ะ
โตมาได้แล้วจ้า
MC
เร็วๆเคนเข้าไป
gpx.net นะครับ
อันไหน
เคนเข้า
อันไหนล่ะ
ซึ่งวันนี้เราอยู่
เคน
กับมิสเตอร์ชอ
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือเรียบร้อย
ใส่เรียบร้อย
เฮ้ยไม่ใช่เว้ย
เขาเล่นไปแล้ว
ฮัลโหล
ผมไม่ได้กระโดดอย่างนั้น
ฮัลโหล มีภู
ฮัลโหล
ฮัลโหล โอเค เสียงใช้ได้ใช้ได้ทุกอย่างเลย
ว่า
อีก4วิจะเริ่มเกม
เฮ้ยใครเป็น murder ก็บอกนะ
ไอ้เจี๊ย
เฮ้ยพี่เป็นฆาตกรว่ะ
เอ้ยเป็นคนดี
พี่เป็นฆาตกร
นี่
เอาละ
พี่ไออย่ามายุ่งกับผม
นั่นใครอ่ะ นั่นใครอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เคน
เอาละพี่เป็นฆาตกร
เร็ว
โดนแน่
เหรอ
เดี๋ยวนี่คนดีสองคนเลยเหรอ
เคนขึ้นไปชั้นสองเร็ว
เฮ้ย ทำไมหนีพี่อย่าง
อ๋อ
ไม่
นี้ล่ะ หนีไม่รอดหรอก
คนดีจะเป็นทุกคน ไม่คนดีจะเป็นทุกคนก็จะมีเคนเราอยู่หลังเคนเห็นปะเป็นคนเป็นธนูหนึ่งคน
เหรอ
เอาล่ะ
เฮ้ยพี่ไอ
นั่นใครอ่ะ
เฮ้ยพี่ไอเอ้ย
ไม่ ตายแล้ว ตายเร็วไป บางทีก็ตายเร็วไปนะ พี่ว่า
เคนเป็นเอ้าเคนมีธนูเหรอ
กูเป็นนักสืบ
อ๋อพี่ไอก็มาบอกกับนักสืบทำไมอ่ะมันก็ง่ายดิเอ้ยด้านล่างซ้ายสุดด้านล่างซ้ายสุด
แต่ละคน
ด้านล่างซ้าย
ด้านล่างซ้ายสุด โอเค เข้าแล้ว
ด่านนี้
โอ้โหพี่กี้แบบ
เข้าละ โอ้โห เจ๋งมาก
ขำอ่ะ
เอาล่ะไปดู stream ก่อนนะ
พี่ไอบอก
เดี๋ยวพี่มา
ทำไมว่าเป็น murder ไอคนที่บอกเป็น
เอ้า
innocent ที่แบบไม่ได้คุยกับเราไม่รู้จักเราบอกว่าเอ้ยทำไมมาเล่นง่ายจังวะเข้ามายังไม่ถึงอะไร
เซิร์ฟ MC GPX
เร็วๆเคน
ภูอยู่ไหน
ไหนวะเนี่ย เอาเคน
เคนนี่แบบเฮ้ยกระโดดเราก็ยิงหนึ่ง
ฝ่ามือบนเป็นกระโดดอย่างนั้น
ใครอ่ะ
ไปชั้นสองเร็วเดี๋ยวอีกตาไปเล่นเบสบอลกัน
คนเลยเหรอ เฮ้ยทำไมหนี
อ๋อ
น่าจะ เฮ้ยแต่วานอะไรหน่อยแล้วปะ
ไอ้ก็
ช่วยแลกบล็อกไหมหน่อย
ฮัลโหล
ฮัลโหลทุกคนคืออย่างนี้ถ้าจะเล่นเคนจะกดเตียงนะคือถ้าจะเล่นเบสบอลเนี่ย ให้ช่วยแลกบล็อกให้หน่อยนะป้าเพราะเมาส์ผมพังมันแลกไม่ค่อยได้แลกแบบโอ้โหกว่าจะแลกก็ต้องนั่งกดปึ๊ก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 อะ
ได้ โอ้โห
รอซื้ออันนี้ใหม่อยู่เนี่ยคอมอะ
อืม
เคนนี่มีส่วนร่วมมากเลยเหรอ
กำลังรอใครอ่ะ
อยู่ไหนวะเนี่ย ไปชั้น
คนเลยเหรอ
อยู่ด้านหลังอ่ะ
สองเร็ว
เฮ้ย ทำไมหนี
อ๋อ
มาดิ เป็นคนดีอีกแล้วนะ
โอ้คนดีแล้ว
พี่เป็นอะไรเนี่ย คนดี เออ คราวนี้ได้อยู่พวกเดียวกันสักหน่อย ได้เป็นคนดี
ดี
พี่ว่าเบสบอลมันกว่าโมเดลอีกนะ เพราะพี่เล่นโมเดลไม่เก่ง
กดทับ H H กดทับ H U B กดทับ H U B เดี๋ยวกดทับ H U B
จะไปเบสบอลเลยเหรอ
ใช่
เอาไปแล้ว ตอนนี้นะฮะอยู่ที่เบสบอลเรียบร้อยแล้ว
เแล้วกดเข้าเบสบอลไปเลยเคนกดเข้าเบสบอลเลย
ไปชิว
กดเข้าเบสบอลเลย
เบสบอล เราอาจจะต้องใช้เวลาศึกษาโปรแกรมอันนี้ไปหน่อย
ไป
พี่ใช้ OBB ในการ cast เอ้ยในการไลฟ์สด
เอาเคนหายไปไหนวะเนี่ย
นี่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 ใคร อยู่หน้าพี่เนี่ย
ผมเอง
เอ้ามีพูเหรอ
เข้าเซิร์ฟเวอร์อะไรนะ
ใช่
ไม่เข้าอะไรนะ
เลิน
ไม่เข้าอะไรนะเพราะเราออกจาก murder แล้วอะ
กดไปที่
ใครจะมาบอกกับนักสืบทำไมอ่ะเคนจะกดเตียงนะ
H U กดไปที่เบสบอล
เคนจะกดเตียงนะ
H อะไรอะ
ตอนนี้นะฮะอยู่ที่เบสบอลเรียบร้อย
แล้ว
UB
โอเค เอาไงต่อ ไปไหนไปไหน
มาแล้ว
ไปไหนกันต่อ
รอเคน
เดี๋ยวเดี๋ยวไหนเพื่อนหมีภูอยู่ไหน
เบส
รอ
เป็นเบสบอลใช่ไหม
ใช่
มันรูปอะไรฟะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมีภู skin หมีภูนี่มันแปลกๆนะเนี่ย
รูปเตียงอ่ะ
ฮะเต้เซนไฟ เดี๋ยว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 
เฮ้ยมัน
แน่ใจเหรอ นี่มัน skin หมีภูอะ
เดี๋ยวมาแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เอาเอาเอา ไปหาเพื่อนก่อน
เล่น skin
เดี๋ยวเบสบอลเข้ายังไง
โอเค อยู่ไหนกัน
มันรูปอะไรอ่ะ
เป็นรูปเตียง
มันเบสบอลไม่ใช่เหรอ
ฮะ
ได้ยินว่าเบสบอลเบสบอล
โอ้โหเคนเอ้ยบักฮัม
อยู่นี่อยู่กับพี่ไอซ์เนี่ย
ว่าไง
รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งกำลังไป แล้วกดเข้าเบสบอลไปเลยเคน
เอาแล้ว
เห็นจ้องตาอยู่เนี่ย
กดเข้าเบสบอลเลยโอเคนหายไปไหนวะเนี่ย
นี่นี่
ชาติหน้าก็ไม่มีใครชนะหรอก
<laughs>
โอเค โอเค มากันยัง
เฮ้ย เข้า murder อีกอะ
พี่รออยู่เนี่ย
เอากดเข้า murder เฉย อะไรวะ อยู่ด้านหลังเนี่ยเห็นปะ
อย่างนี้เหรออีก
เคนอยู่เนี่ย
ไม้นำเพื่อ
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว
มันปลอมตัวไงปะ
ไป จะปลอมตัวเหรอ
ได้
ปลอมตัวเป็นไม้เนี่ยนะ
ตึ๊บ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 
แล้วเข้าไหน
นี่ วันนี้หมีภูจะมาปลอมตัวเป็นไม้
เฮ้ยอันเนี้ยเห็นอันนี้ปะอันนี้ปะที่ทุบอะเห็นอันที่ทุบปะ
เอาอันไหนเอา
เห็นอันที่ทุบปะ
เห็น เข้าไปเลย
อันที่ทุบอะ
เข้าไปดิ
เข้าไปเข้าไป
เข้าแล้ว เข้าแล้ว เฮ้ยนี่มันไม่ใช่เบสบอลนี่
เคนกดไปที่เตียงเตียง
เอ้าอันนี้เบสบอล เฮ้ยทำไมเบสบอลเป็นแบบนี้ล่ะ
บอกสี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่มันเป็นแบบนี้
กด
กดสีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวแล้ว
สีเขียวไม่ได้
ไอ้ทันปะ
ทัน
ไปทำ
เรียบร้อย แจ่มแมวแล้ว สีเขียวแล้วเนี่ย
ไปทำอะไรต่อ
เคนเข้าสีเขียวดิ
เข้าแล้ว
เอาสีฟ้าสีฟ้าสีฟ้า
เอ้า
ไอ้เคนไหนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพี่ไอซ์อยู่ไหน
เฮีย
อันนี้เคน อันนี้เคนใช่ไหม
ยายอยู่นี่
ไหนอะ
แล้วทำไมต่อ
ไหน
เคนอยู่ไหน
สีเขียวเอิมเรารู้จักกันมาอยู่ตรงนี้พี่ไอซ์มานี่
อ่าโอเค
โอเคสีเขียวด้วยกันเดี๋ยวเรารอเห็นตรงแล้วป่ะ
ตอนนี้ให้เห็นตัวก่อน อยู่สามคน
ที่ปกติเราจะเล่นเนี่ยเก้าแปด
อีก10 วิเราจะเริ่มแล้ว
เอ้ยต้องช่วยกันนะ
7 6
มันทำแบบ
เดี๋ยว
5
มันคือ
เอ้ยเดี๋ยวไปฟาร์มของมาให้แล้วเดี๋ยวฝากแลกของหน่อยนะเดี๋ยวแลก
โอเค โอเค
เดี๋ยวพวกชุดเกราะเดี๋ยวแลกเอง
เฮ้ยหมีภูช่วยไปดูไลฟ์สดให้พี่หน่อยว่ามันใช้ได้ปะ ไปดูหน่อย
ไม่รู้ว่าไม่รู้สึก
ผมอยู่กับพี่อาร์ต
เฮ้ย
มันขึ้นแจ้งเตือนไหม
มันไม่ขึ้นว่ะ
มาเล่นไงอ่ะ
เบสบอลเล่นไงก็คือ อย่างนี้เราต้องต่อไปตรงกลางเพื่อไปเอาของเทพๆเพื่อไปทุบเตียงเขาเคนมานี่
นี่ใคร ปลอมตัวเป็นไหนอะ
เฮ้ยเดี๋ยว
ที่ทุบเป็นแบบนี้ซึ่งเตียงเราจะหยุดเคน
เข้าสีเขียวดิ
เข้าแล้ว เดี๋ยวก่อนดีกันเล่น
พัดเราจะเล่นจริง
ช่วยไปดูไลฟ์สดให้พี่หน่อยว่ามัน
ไม่มีแล้ว
เคน
ใช้ได้ปะ
เอ้า
มานี่
ไปดู
เตียงจะอยู่ตรงนี้
โอเค เล่นต่อได้
เตียงจะหยุดเคนเตียงจะอยู่ตรงนี้
โอเค
โอเคเดี๋ยวต้องออกไปแล้วนะ
พี่ไม่รู้นะว่าทำไม
เอา
เวลาพี่ไลฟ์สดแล้วมันถึงไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะหมีภู
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาตอนครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวกลับมา
อย่างนี้จะเข้าไปดูได้ยังไง
โอเคบาย
ไปไหนอะ
เราต้องไปกินข้าว
เอากลับมาแล้วเดี๋ยวมาเล่นกันอีกนะ
เราเล่นรอกันไปก่อนเลยใช่ไหม
ได้ถือว่าเป็นการวอร์มมือ
ตอนนี้นะ เพื่อนหมีภูก็ไปก่อนแล้วคนหนึ่ง
พี่ไอ้
เดี๋ยวค่อยไปเล่นเซิร์ฟเสกสินต่อ
พี่ไอ้มานี่พี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้
ว่าไง เฮ้ย
ไปแลกอุ้ยมันสีเหลืองโปร ตาม พี่ไอ้แลกบล็อกแล้วพี่ไอ้แลกบล็อกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหทำไมมันมีหลายสีจัง แป๊บแป๊บแป๊บ
ใช่แต่สี
ไป
ขีดสีเราน้อยเกือบน้อยสุด
เพื่อนหมีภูชื่ออะไรอะคนนี้หรือเปล่า
ชื่อไม่เขาออกไปแล้ว
อ๋อ ออกไปแล้ว อ้าวอย่างนี้เราก็เหลือกี่คนเนี่ย เหลือสาม
ตามจริงมีอยู่สี่คน
เฮ้ย สีแดงสี่เลยนะ เราจะสู้อะไรได้
เฮ้ยเป็นแค่การวอร์ม
อ่ะวอร์มก็วอร์ม
พี่อย่าคิดเลยมาก แพ้ก็แพ้
นี่เป็นการวอร์มนะ
หวังว่านะคิดว่ามันน่าจะเป็นเอ้ยเดี๋ยวผมกันเตียงไว้ให้
อันนี้คืออะไรเนี่ย เตียงเหรอ
เตียง
อ๋อ เฮ้ยเซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟเสกสินมันไม่เหมือนกันเลย
ไม่เตียงของเราไว้ ใช่แต่อันนี้มันกว่า
พี่ก็ว่างั้นมันมีหลายสีมากกว่าใช่ป่ะ
ใช่ เสกสินมัน ก็สนุกนะแต่โปรเยอะไปหน่อย
แต่ว่ามันดังกว่า ถ้า cast นั้นจะมีคนดูมากกว่า
ใช่
เฮ้ย ตอนนี้
มัน ไม่มัน
เดี๋ยวถ้ามันไม่ขึ้นแจ้งเตือน
ไม่อยาก cast
ว่าไงพูดมาเลย
ส่วนใหญ่ผม เขาไม่ค่อย cast เพื่อพวก เสกสินนะ
อ๋อ
พี่ไอ้แลกบล็อกมาให้หน่อยแลกบล็อกให้หน่อย แลกบล็อกเอามาเยอะๆกด shift แลกมาให้หมดเลย
แป๊บแป๊บ เฮ้ย พี่ไม่เห็น
ดูดิมันไปฟาร์มทองแล้วอะ
พี่จะแลกตรงไหนอะ เซิร์ฟนี่มันไม่เหมือนกับเซิร์ฟอื่น
เนี่ยอยู่ NPC อะมานี่มานี่
NPC อยู่ไหน
NPC อยู่นี่
อ๋ออ๋อโอ้โห อยู่ตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
อย่างนี้ก็มีด้วย เอาอะไร เอาอะไร
ทุกคนของใช้ด้วยกันนะ
พี่เอาชุดเกราะนะ โอ้โห
อยู่ตรงนี้นะวางไว้ให้ตรงนี้
โอ้โหเจ๋ง ได้ของเพียบเลย มีผู้ทำไมหมีผู้กดไม่ได้ล่ะ ใช้เมาส์ไม่ได้ มันก็กดได้นี่ตรงแป้นพิมพ์มากดคลิกขวาดิ ในแป้นพิมพ์มันมีปุ่มให้กดอยู่ ลองทำดู พี่ขอธนูก่อนเถอะ เอาไม่ได้เว้ย20 โก
ไม่รู้ทำไมมันกดไม่ได้อะ
กดได้ พี่ยังกดอยู่เลย พี่ไม่มีเมาส์ก็เล่น Minecraft ได้ เมื่อก่อน
ช่างเหอะพี่ไอ้ขอบล็อกหน่อย
บล็อกพี่ไม่มีบล็อกเลยอ่ะ เดี๋ยวจัดการให้ มีอยู่แค่ 10
พี่ไอ้เอาอิฐไปแลกบล็อกดิ
โอเค ได้แล้ว
ไอ้เพื่อนเร็ว
เอา
โอ้ย
มีผู้อยู่ไหน
มึงแย่งของกูไปอีก
มีผู้อยู่ไหน
นี่
เฮ้ย เราอยู่สีอะไร สีแดงเหรอ
สีเขียวสีเขียว
สีเขียว โอ้ย 3 คน เยี่ยมเลย
สีเขียวโดนทำลายแล้วสีเขียวโดนทำลายแล้วเย้เร็วๆเอาบล็อกมา
แจ่มแมว อยู่ไหน เดี๋ยว เอาไป เอาบล็อกไปนะ เอาไว้ให้หมดเลย พี่มีอยู่ เนี่ย เท่านี้แหละทั้งเนื้อทั้งตัว
อุ้ย เนี่ยนี้ทำไมไม่บอกเราอู้
ทั้งเนื้อทั้งตัวนะ มีอยู่แค่นี้
ออกไม่ได้
โอ้โห มันต่อบล็อกมาหาเราแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวพี่เอาธนูยิงสอยมันก่อน
เฮ้ย ไอ้
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้พี่ไอ้เอาเหล็กเอาเหล็กเอาเหล็กไปฟาดมาเลย แลกชุดแลกชุดพี่ไอ้แลกชุด
เอาพี่ต้องการธนูอะ ไดมอนด์ไม่พออีก
ธนูใช้ไม่ได้
ทำไมใช้ไม่ได้ล่ะ
เรียบร้อยเพื่อนจัดการให้แล้ว เพื่อนเราเก่งนะ เพื่อนเราโปร
เฮ้ย 5 โค
ธนู
นั่นมันมาแล้ว
พี่ไอ้ไปฟาร์มของตรงกลางเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถามหน่อย เราต้องฆ่ามันยังไงอะ เฮ้ยไม่ใช่ เราต้องทำยังไงฝั่งนู้นมันถึงจะเหลือ2
ก็
คน 1 คนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
โอ้ย มันยิงพี่
ก็แค่ ทุบเตียง
เฮ้ย ทีเดียวตายเลย
no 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 no
ของพี่หายหมดเลย
no ตุ้ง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  โอ้
โอ้ย โคตรแรงเลยอะ
โอ้
พี่บอกแล้วให้ใช้ธนู
ธนูนะพี่
เอาธนูดีกว่า
เราไม่มีธนู
มี เดี๋ยวพี่ทำให้อะ เก็บของให้พี่ก่อน เฮ้ย ตัวหมีผู้อะ
ผม
หัวเละแล้วน่ะ
อ่ะ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปบุกมันก่อน
คนยิงทะลุเลย
มันคงไม่รู้ตัวตอนนี้
พี่ไอ้รีบไปฟาร์มของเร็วรีบไปฟาร์มของ
เดี๋ยวพี่บุกฐานมันอยู่
เฮ้ย
เฮ้ย ของเพียบเลย
พี่ไอ้ไปดูของมันมาดิ
เฮ้ย ตีมันตีมันลุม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 
แต่กูโดน
โอ้
What the fuck
โคตรเทพ ตีไม่เข้า
Oh what the fuck โอ้
ตีมันไม่เข้าเลย
เฮ้ยพี่ไอ เชื่อผม ทำอย่างนี้เลย
เอาไง
ได้แล้ว
เอาไงก็ได้หมด
เดี๋ยวใส่ชุดให้ครบนะ อุ้ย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 พี่ไอมีบล็อกปะ
โอเค เฮ้ยมันยิงธนูมา ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวพี่เก็บสะสมของโอ้โหตอนนี้ธนูปักตัวพี่เต็มเลย
อุ้ย
เอาไงดี ดูไลฟ์สดก่อน
มันไปไหนแล้ว
จำนวนคนถ่ายทอดสด0 คนตอนนี้มันไม่ขึ้นแจ้งเตือนอะทำไงดีเดี๋ยวพี่ดูแป๊บหนึ่งว่าทำไมมันถึงไม่ขึ้น
เวอร์
มีผู้รอสปาของก่อนนะอย่าเพิ่งทำอะไร
พี่ไอ อุ้ยตายแน่นกู ใครก็ได้เอาไปล่อมันได้ไหมว้า
อ้าวเฮ้ยมันขึ้นแล้ว stream สดของพี่อะ เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่มา
โอ้ย พี่ไอบุกเลยบุก
ดูไลฟ์สดให้พี่หน่อยว่ามันใช้ได้ปะ
พี่ไอ
ฮัลโหลว่าไงพี่ดูไลฟ์สดอยู่ใช้ได้ไลฟ์สดใช้ได้
พี่ไอ ฟังเสียง เรียบร้อยโดนผมทุบไปแล้วผมทุบเตียงให้แล้ว
วะตอนนี้พี่กำลังดูไลฟ์สดตัวเองอยู่แป๊บนึงใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่
พี่ไอระวังพี่ไอมันบุกแล้วมันบุกแล้ว
ใช้ได้ใช้ได้ มันบุกเหรอเดี๋ยว
มันบุกแล้ว
รอพี่แป๊บ พี่กำลังเก็บของอยู่ พี่สปาพี่เก็บของแป๊บนึง
โอ้ย อุตส่าห์ไปทุบเตียงได้
เฮ้ยมันยิงอ่ะ มันอยู่ไหนช่วยพี่ทีมันอยู่ไหนอ้าวฆ่ามาแล้วเหรอ
เรียบร้อย
แจมแมว
เร็วๆฟาร์มของฟาร์มของ
เฮ้ยพี่เก็บของไว้แล้วอะ
เนี่ย
ทำไมเซิร์ฟนี้ของมันขึ้นช้าจังโคตรเซ็ง
เดี๋ยวแลกชุดก่อน
เวลา stream สดแล้วเครื่องกระตุก
ใช้มี
มีอะไร เดี๋ยวพี่ขอดาบก่อนเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วไปแล้วเรียบร้อยไปแล้ว
เห็นแล้ว
เรียบร้อยพี่ทุบมันเรียบร้อยแล้ว
ใจหนี
เดี๋ยวพี่ต้องการของก่อน ไม่มีของอะไรเลยอะ
มันหายไปไหนแล้ววะ
เฮ้ย ฝั่งนู้นเหลือ2คนละเราต้องจัดการมันให้ได้
พี่ไอ้ใส่ชุดดิ
ไม่มีชุดขอชุดหน่อยได้ไหม
เอาอันเนี้ยไปแลกแล้วก็เอาเหล็กไปแลกชุด
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้ชุดแล้ว
เอาได้เสื้อไหม
ได้หมดแล้วได้ครบแล้ว
โอเคเอาดาบพี่เอามานี่เอามานี่
ไอ้พี่ไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นแน่เลย พี่ว่าไอ้นี่มันเล่นไม่เป็นแน่เลย
พี่เอาดาบเอาดาบใช้ดาบ
โอเคจัดไปเฮ้ยเราคงไม่โดนสอยตกหรอกใช่ไหม เฮ้ยพี่ได้ดาบเพชรเหล็กด้วยเฮ้ยเพชรด้วยไปลุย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 
ไหนไหนไหน
ลุยลุยอยู่กับพี่เนี่ย
ไหน
อ้าวไม่ได้ไม่ได้
ขอดูหน่อย
ไม่ได้ไม่ได้พี่กดพี่พูดผิดไม่ได้ไม่ได้ เอาไม่ได้ ไม่พออะทองพี่ไม่พอ
พี่ไอ้มีทองกี่อัน
มีอยู่2อัน มีอีกปะเฮ้ยได้ละปะลุยลุยลุยเร็วเร็วเร็วก่อนมันจะสปาวของได้
ขอทองพี่ไอ้ขอทองพี่ไอ้ขอทองพี่ไอ้ขอทอง
เฮ้ย มันมาแล้ว
กลับมาเอาทองมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่นี่อยู่นี่ มาเอาเร็ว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 
เอาทองมาพี่ไอ้เอามา
เอาไปดิ เร็ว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 
พี่ไอ้เอาทองไป
เฮ้ยเร็วรีบไปก่อนมันจะสปาวของได้ เอาทองไปทำไมพี่ได้แล้วพี่มีแล้วมีทองแล้วเนี่ย
พี่ไอ้ ขอทองอันหนึ่งขอทองอันหนึ่ง
เอาไปเลยเอาดาบไปดิเร็ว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 ก่อนมันจะสปาวของได้ ต้องไปลุยมันเร็ว
พี่ไอ้ไปยึดกลางเรียบร้อยโดนมันโดนมันโดน
ไดมอนด์
ไปพี่ไอ้
มันมาแล้วช่วยพี่ทีมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้โหโดนตีทีเดียวตายเลย ไม่ช่วยพี่เลย
อุ้ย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 ไม่ธรรมดา
โอ้ฝั่งมันทำไมเทพจัง เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย เฮ้ยมันมาแล้วเฮ้ย
ผมล่อไว้ให้
ทำไมตีมันไม่ได้
เอาพี่ไอ้ผมมาแอบอยู่ที่เนี่ยมันอะ ที่ฐานมันอะ
มันเข้าไปแล้วเข้าไปตีเตียงเราแล้ว มีผู้เคลียร์ให้พี่หน่อย พี่ตายแล้ว
พี่อะไรล่ะพี่
แพ้แล้วโอ้โห
เราอยู่สีอะไรวะ
เรียบร้อยสีเขียว
พี่ไอ้เราอยู่สีอะไรวะ
สีเขียวแพ้แล้ว มันทุบเตียงเราแล้วเนี่ย
พี่ไอ้มาดูผมดิ
มันทุบเตียงเราแล้ว มีผู้อยู่ไหน
ดูหน่อยมันไปไหนแล้วอะ
เฮ้ยเอ้านี่หมีภูยังไม่ตายเหรอ ฮะ
ยัง
เอ้าทำไมพี่ถึงตายได้ล่ะโดนตีกี่ครั้งถึงตาย ฮะ ฮัลโหลหมีภู โอ้โหของมันเพียบเลยอะ
โอ้ no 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 มึงว้า
พี่เสียใจกับหมีภูด้วย
โอ้ย แป๊บนึงนะแป๊บนึง
นี่ไง พี่อยู่หน้ามันเลย เรียบร้อยเราแพ้เรียบร้อยแล้ว โหเมื่อวานนี้ชนะแต่ตอนนี้แพ้เซ็งเลยเด็
โหลพี่ไอซ์
ฮัลโหล
อยู่ไหน
อยู่นี่
สีเหลือง
สีเหลืองเอาเล่นต่อเหรอรอเพื่อนก่อนไม่ดีเหรออย่าเพิ่ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสีแดงสีเอส
พี่จะเล่น ไป
สีเขียว
เสพสินไหม เฮ้ยเมื่อไหร่เพื่อนจะมาเนี่ย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มา สีเขียว
อ๋อสีเขียว อ๋อ เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไปดูก่อนนะว่าไลฟ์สดเป็นไงบ้าง ตอนนี้มีคนดูอยู่ หนึ่งคน
โอ้ยพี่ไอ้ เหรอ ไอ้กดไอ้อันเนี้ย กดอันนี้ออกไปเลยปะ
จะไปเซิร์ฟไหน จะไปเซิร์ฟไหน จะไปเซิร์ฟไหน
ไป
เออ
จะไปเล่นเมอร์
เซ็กซี่
พิษไปเล่น Murder ปะ
โมเดลอ๋อไม่เอาจริงเหรอโมเดลเหรอ ไปเอาชีวิตรอดไหมเล่นเอาชีวิตรอดไหมระหว่างนี้
เฮ้ยกด ได้
ไปสร้างบ้านกันก่อน
กด กด B W L E A V E V E
กดเลยนะ
ทับ
ครับ
B W L E A V E Bed War
อะไร
ทำไมพิมพ์ไม่ได้วะ
ก็กดสลามมัน
B W L E A V E
ก็ออกได้แล้วนี่ กดสลามมันก็ออกมินิเกมได้แล้ว
B W ไม่หมายถึงออกไปที่หน้าล็อบบี้อ่ะ
slash กด slash spawn ก็ได้มั้ง S P L E W N
เอ้ย
S P เนี่ยเอาไปไม่ได้เหรอต้องเป็น slash hub เท่านั้น เฮ้ยก็ไปไม่ได้อีกทำไมพี่ออกไปไม่ได้ล่ะ เอาไงเนี่ย
จะให้กดเกมแล้วเข้าใหม่ป่ะไปเล่นเสกสินกัน
ได้ปะ ไปเอาชีวิตรอดเสกสินเหรอ
เอา เสกสินเล่นไม่ได้ ยายเล่น CPX นั่นแหละเสกสินเล่นไม่ได้
พี่เข้าได้เข้าแล้วเนี่ย
ไม่ได้ไหมครับเวอร์ชันอะไรเนี่ย
พี่เล่น 10.00 อะไรนี่แหละ 1.10
ฮะ
เฮ้ยเล่นเซิร์ฟนี้ไหมเซยุย เฮ้ยเล่นเซิร์ฟเซยุยดีกว่าเชื่อพี่หมีภูยังไม่เคยเล่นแบบนี้แน่นอน เดี๋ยวพี่ให้ ID ไหม ฮัลโหล หมีภู หมีภูอยู่หรือเปล่าตอบพี่หน่อย ฮัลโหลหมีภูอยู่หรือเปล่า ฮัลโหล
โอเคเข้าได้ละ
เอาละโอเคพี่ อ่ะต่อละเอาเซิร์ฟไหน
เคนอยู่ไหนเอ่ย
เอา complack หรือเสกสินหรือว่าเซยุยไหมพี่มีเซิร์ฟแนะนำเซยุยเนี่ยมันจะเป็นผจญภัยฐานวิ่งแบบตาม map ทำภารกิจอะ
เอาดีกว่าเอาเออผมชอบเคนกดออก
คือเหมือนเป็นผ่านเป็นด่านๆไปอะวิ่งลุยน้ำอะไรอย่างเงี้ย
เคนอันนั้นเห็นแล้วขอที่อยู่ IP เซิร์ฟหน่อย
IP ใช่ไหม
การเชื่อนะ
ที่อยู่
เคน
mc.
ที่อยู่ที่ ฮะ
mc
แล้วก็
ที่อยู่คือ mc จุด
MC
say.
ดูสอง
จุด
นะ
SA
ดูอะไร
ดูของพ่อนี่แหละ
ดูอะไร
ไม่เกี่ยวเช่นกับตัวพัก
ดูอะไร
จุด say เสร็จยัง
เนี่ย
แล้วก็ oui
เขียนยังไงวะ
เซยุย
แป๊บนึง
mc จุด
MC จุด
say oui
OUI แค่นี้
OUI
minecraft
เออเดี๋ยว
แล้วก็ตามด้วย minecraft
ทีละคนทีละ แป๊บนึงของผมก่อน MC จุดเซยุยแล้วอะไรต่อ
เซยุย minecraft.com
เฮ้ยมันเขียนว่าอะไรวะ
ไม่ MC พี่ไอซ์ลงพี่ไอซ์เขียนไปในแชทได้ปะจะได้รู้
จุด
อ๋อได้ได้ได้
เรื่องดูแล้วไม่รู้เรื่อง
โอเค เดี๋ยวพี่หยุด